เป็นยอดสู้สองคนนั่นล่ะน้องใหญ่พอผัวกูเลยตาย
เอ้ากูร่วมไงกับพิษ
ยังไง ก็ให้อายไปสู้ที่ชอบที่ชอบเด้อ
อย่าว่าจังสั้น
เป็นหยัง
อย่าให้เราไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
เอ้าผัวกูตายไม่ให้ไปที่ชอบที่ชอบเสียไปใส่ ดีๆเด้อไอ้เที่ยว โอ้ยเดี๋ยวอายไปหาหมอกับไอ้ปานเทพเด้อคอยนะบ่ว่างพาไป
เออ
ไปตรวจเบิ่งเด้ออายช่วงนี้อาการอายหัวใจก็กำเริบดูอยู่
จ้า
ไอ้ปานเทพ
อหย่างจ้า
ฝากในเด้อจ้าพาไอ้เพียวนะเราไปตรวจโรคหัวใจในเด้อ
จ้า
จ้าแล้วอ้ายเรานี่สิกินสันติ
มันบ่มีเหล้ามันเป็นขวดเปล่า
เอ้าแล้วอ้ายเอามาให้หยัง
มันเป็น character ของอาย
ทางพาเนาะ พาเราไปหาหมอก่อนเด้อถ้ากลับมานะข่อยสิให้2 ขวด
2 ขวดอย่าลืมนะสาวแพน
จ้า อ้ายย่างดีๆเด้อค่อยๆไปเด้อมึงนะเด้ออ้ายเด้อ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยไอ้บัดเทพเจ้าสิพาข่อยย่างลัดโคกลัดป่าไปไสนี่
โอ้ยอันเนี้ยคือทางลัด
โอ้ยลัดไปไส
ผมก็ลัดไปบ้านน้องบัวผานกับน้องแต้แว้ดละเด้
เอาคือผู้ใดล่ะหั่น
เอากับสองพี่น้องเขามาเช่าบ้านไว้
พี่
เออ
งามบ่ล่ะ
บ่ต้องถามไปเบิ่งเอาเอง
ไปไปไปโอ้
ลำบากลำบนอี ต้องมายังโดนน้ำแบบนี้อีกบ่มากเลยแต่ก่อนก็อาบฟักบัวต้องมาเจออีหยังแบบนี้นี่โอ้ยรับบ่ได้
โอ้ยก็อดเอาละบ้านเซาเขาสร้างบ่ทันวาง
เฮ้ย
ห้องน้ำก็บ่ทันปรับปรุงอาบจังซี่ไปก่อนได้ feel ดี
เที่ยวจังไดวะ
คือสมัยตะกี้เด้ที่เฮาอันกระโจมอกอาบน้ำน่ะแม่
บ่ฮู้สิมีไผมาจอบเบิ่งอยู่ก็บ่ฮู้
บ่มีดอก
ทำนี่เด้
บ่มี
ใจ โอ้ โอ้โอ้เฮ้ย เร็วเฮ้ย เร็ว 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 เร็ว
ฮัลโหลจ้าไอ้ปานเทพหอดโรงพยาบาลยัง ไอ้เพี้ยวตายโอ้ยอายเป็นบ้าตีเว่าหยอกเว่าหัวหยังเนี่ย ตายอีหลีบ่อาย อย่ามาเว่าสิเด้ ไอ้เพี้ยวไอ้เพี้ยว
เอ้ยอย่าให้หลาย เศร้าเศร้าเศร้า
ไอ้เพี้ยว ไอ้ปานเทพ บอกข่อยมาไอ้เพียวเราคือตาย
โอ้กับมื้อเช้าเนี่ยไอ้ยางมาแบบเพี้ยวสองคนพอมาหอดมองเนี่ยสองคนเนี่ยเขาเสียอาบน้ำ ไอ้จับใจ มาที่เนี้ยปุ๊บ น้ำสีเต้าสวดออกมาพร้อมกัน บักเพี้ยวเห็นใจบ่ได้มันก็เลย ตายเลย
เป็นยอดสู้สองคนเลยล่ะน้องไงพอพวกกูเลยตายน้องไงพอพวกกูเลยตาย
เอ้ากูร่วมไงก็ผิด
ผิดตัวละเบิ้งนี่เบิ้งนี่ไอ้เพียงเบิ้งมาเป็น10 ปีแล้วยังไม่ตายเลยเห็นก็ส้นสูงแป๊บเดียวตายจำ
โอ้ยเอาละเอาละ อย่าว่าแต่บักเพี้ยวเลย ถ้ามันกูเห็นสี่เต้ามาพร้อมกันมันก็คือสิบ่เหลือกันล่ะ
บ่
เอาสิ อาจารย์ที่เอื้อนดวงวิญญาณมันกลับบ้านกลับซอง มันสิได้บ่เป็นผีเร่ร่อนอยู่ข้างถนนจังซี่เนาะ อ่ะเตรียมเงินไว้ได้ซื้อทางเด้อ
ไอ้เพียว เรามันหายจากคอยไปไว้เลย ยังไง ก็ให้อายไปสู้ที่ชอบที่ชอบเด้อ
อุ้ยเอ้ย อย่าบอกจังสั้น
เป็นหยัง
อย่าให้เราไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
เอ้าพวกกูตายไม่ให้ไปที่สอบที่สอบเสียไปใส่
ก็ที่ชอบของเราอ่ะ ก็คือห้องคอยนั่นละก็คือห้องคอยนั่นละ มาสุคืนเลยมาสุคืนเลย
บักเพียวมันชอบมันมักอีหยังในตัวมึง
จังซี่ล่ะ
ส่งนมไงไอ้ผัวกูตายเฮ้ยอยู่นี่ล่ะ
เอาสาวแพน